ขั้นตอนที่ สาม การดำเนินการกับหนังสือเข้าออก เลือกหนังสือเข้าออก หนังสือมาใหม่จะเป็นสีเขียว หนังสือที่ดำเนินการแล้วจะเป็นสีเทา ดูสถานะหนังสือที่ส่งมา ถ้าหนังสือส่งมาเพื่อรับทราบ ถือปฏิบัติ จัดเก็บ อ่านอย่างเดียว คลิกชื่อเรื่อง อ่านรายละเอียดของเนื้อหาทั้งหมด กดปุ่มกลับ สีของหนังสือจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเทา หมายถึงหนังสือเรื่องนี้ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว กรณีที่สอง สถานะของหนังสือส่งมาเพื่ออนุญาตเห็นชอบพิจารณาให้ความเห็น และลงนามกำกับ คลิกที่ชื่อเรื่อง อ่านรายละเอียดเนื้อหาของหนังสือทั้งหมด ความเห็นในการลงนาม เลือกความเห็นมาตรฐาน หรือให้ความเห็นในช่องที่กำหนด ยกตัวอย่าง เลือกความเห็นมาตรฐาน ใส่รหัสกุญแจสำหรับการลงนาม กดปุ่มลงนาม ยืนยันการลงนาม กดปุ่มกลับสู่หน้าจอหลัก หรือในกรณีที่ต้องการส่งต่อให้ผู้อื่นพิจารณาให้ความเห็น กดปุ่มสำเนาส่ง หรือบางครั้งจะเขียนว่าส่งต่อกรณีที่เป็นต้นฉบับ กำหนดสิทธิ์ให้ผู้รับหนังสือดำเนินการ เลือกผู้รับหนังสือ ยืนยันการเลือกผู้รับหนังสือ ยืนยันการส่ง ระบบดำเนินการเสร็จสิ้น